สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่เขาคัดรอบ wildcard กันเสร็จก็ผมก็จะมาดูกันว่าผมจะได้อยู่สายกับทีมอะไร ก็มารอดูกัน นี่ดูแบบสดๆเลยนะ ดูเนี่ยแบบ จับเวลาแบบสดของจริง ดูดิ แบบ ขึ้นว่าไลฟ์อยู่เลยเนี่ย สดของจริงอะอันนี้ ปกติแบบจะแบบดูในไลฟ์อันนี้อันนี้แบบดูเป็นคลิป รอดูว่าจะเจอใคร แต่จริงๆผมยังไม่รู้รู้เลยนะว่าว่า format มันแบบเป็นยังไงแบบว่ามีกี่สายหรืออะไรยังไงคืนนี้มาแบบไม่ไม่มีข้อมูลรู้แค่มีสิบสองทีมใช่ไหม แล้วผมก็ไม่รู้ได้วยว่า อ๋อนี่ไงกำลังจะถามว่าใครเป็นคนจับสาย มาละของเวียดนามเป็นคนจับสาย
มากนะครับที่ใช้โหลใส
อ่า
แต่ เสียใจที่ไม่ได้สตอนใส่ลงไป
สิบสองทีม
ว่าใส่อะไรยังไง
แต่ไม่เป็นไรนะครับ
เชื่อมั่นในเพื่อนบ้านนะ
เห็นว่าโหลใสก็พอละ
ก็อุ่นใจ
นี่คือนะครับ
สิบสองทีม
ทีมสิบสองทีมที่เข้ามาทั้งหมด
ในรอบ group stage นะครับ
ก็จะมีจากนะครับสามทีมสาม region นะครับผมวี
อืมสามทีมสาม region
ซี เอสอาร์ พีแอล นะครับ เอ โอ จี นะครับแล้วก็ White Card
มีเวียดนามไต้หวันไทยแต่อินโดอินโดมีแค่ทีม
ครับผม เอสแอล ด้วย
กับเอ
เดียวนะแล้วก็
เอส แอล อีกสองทีม
มี wildcard มาอีกสองทีม
ใช่
คืออินโดนีเซีย
เป็นไต้หวันหนึ่งแล้วก็ไทยหนึ่ง
เอส แอล ทีมเดียวปะ
ทีมไหนปะ
ทีมเดียวทีมเดียวมหาเดวาครับ
อ๋อ
มหาเดวา
ใช่มหาเทวาทีมเดียว
ทีมเดียวทีมเดียว
ผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้ว่ามันมีมันมีกี่กลุ่มวะเนี่ย <laughs> ผมว่าผมว่ามันน่าจะมีสองวะ
อันนี้เขาก็ บอกรายการทีมไหนมาจากไหนอะไรยังไง
มีสองสายหรือเปล่ามี A B อย่างงี้หรือเปล่า
ก็เนี่ยครับ group stage มาก็การแข่งขันประมาณนี้นะครับ
คืออะไรปะเนี่ย
นะ global ban นะครับ
อ่าถูกละมีกลุ่ม A กลุ่ม B
Best of three นะครับผมการเจอกันครั้งเดียว
เอาสี่ทีมเข้าสองทีมออก
นะครับผม
สาย
ชนะได้หนึ่งแต้มแพ้ก็ไม่ได้แต้มนะครับผม
แล้วก็เอาอันดับหนึ่งถึงสี่ไปแข่งขันต่อใน quarter
โบสามเป็นโบสามชนะได้หนึ่งแพ้ได้ศูนย์
ก็เป็น แปดในสิบสองนะ
เชี่ยชนะได้หนึ่งแพ้ได้ศูนย์คือแบบ
จะได้ไปต่อนะครับ
ไม่เก็บคะแนนมันเก็บคะแนนที่แบบว่า
ใช่ใช่
อ่ามี
ตึงอยู่นะอันนี้
Awesome Group กับ Best Group
นะสองกลุ่ม
แบบว่า
ครับ
ก็ก็ดีสำหรับทีมที่ชนะแต่ก็
แล้วเจอรอบเดียวด้วยนะ เออ
และคิดดู
แย่สำหรับทีมที่แพ้เลยอะ
นะครับอันนี้คือ formation นะครับนะ quarter final semi final และ grand final
ครับ
ครับซึ่ง quarter final นี้เป็น
อันนี้พวกวันนี่หว่า
best of five แล้วก็ตั้งแต่ในแถวที่สองนะเห็นดูจากข้างล่างนะ
พวกวันเวลา
best of seven จนถึง grand final เลย
แข่งเสร็จวันที่ยี่สิบสี่ grand final วันที่ยี่สิบสี่
เย อะมาก นะครับผมดูกันแบบแน่นๆกันไปเลยครับ
หวังว่าเราจะไปถึงวันที่ยี่สิบ
ของใส่ winner bracket อ่ะ
สี่นะ
ใช่แล้ว
ไล่เรียงลงมาจะเป็น best of
แต่อันนี้มันถ้วยอันนี้มันถ้วยรอบที่แล้วนี่ใช่ไหม
ยาวนะตั้งแต่วันที่นะครับสามสิบพฤศจิกายนจนถึง
ถ้วยอันเนี้ยผมจำได้ ผมจำได้นี่ เหมือนถ้วยที่แล้วเลยเหมือนถ้วยเอ
ยี่สิบสี่ธันวาคม
ซี รอบที่แล้วเลย
ไม่มีคนแปลครับนี่ไงฮะ
เนี่ยพูดอยู่เนี่ยครับ นะตอนนี้ก็จะมี
มาละ
แล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้แปลตามอ้างของเขานะครับ
ได้จับสักที
อาจจะมี
เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกัน
ครับก็มีตอนนี้กำลังจะเข้าสู่พิธีการในการเริ่มการจับสายแล้วครับมาแล้วฮะ
อ่าแต่ละกรุ๊ปจะมีแต่ละ region
แต่จริงๆผมยังบอกไม่ถูกเลยนะว่าผมอยากเจอสายแบบ
ทีม
เพราะผมผมก็ไม่ได้มีทีมไหนที่อยากเจอพิเศษแต่ผมก็รอดูไง
ก็ อาจจะเป็นนะครับนะ อาร์ พี แอล นะหรือว่าฝั่งของ จี ซี เอส ที่จะมี สาม ทีม
ง่ายๆคือถ้าจับติดกันจะถูกข้ามไปอีกทีมอีกกลุ่มหนึ่งโดยอัตโนมัติ
นะเพราะว่า wildcard เนี่ยจะไม่ได้นับเป็นใน
รอดู
region ของประเทศนั้น
ใดๆ อ่านะครับ wildcard ก็คือจะอยู่นั่นแหละนะครับส่วนทางด้านทีมที่จับได้แล้วมันถ้ามัน region มันชนกันเนี่ยมันจะถูกจับโยกไปอีกกลุ่มหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับ
วินแปลเก่งมากไม่ได้แปลตามเขานะเออเราอธิบายให้ฟังง่ายๆ
ใช่เพราะเขาก็พูดแบบที่เราพูดนั่นแหละนะครับ
คือ
ของ format
มาแล้ว
เดี๋ยวนะคือ region เดียวกัน อ้าวแต่ region ละสาม ก็คือ region หนึ่งก็ต้องมีได้สองนี่
Tournament Manager ครับ
ลีชิงเหวยนะครับ
ถูกถูกไหม หรือเปล่าวะเข้าใจถูกป่าวะ
Manager ของ อาร์ วี นะครับ
เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน
ของประเทศเวียดนามนั่นแหละ
จับไข่ใช่ไหมไข่ต้ม <laughs> จับจับไข่ต้ม
เอ วี
ตัวบอลเลย
โอบอลเลย
ใช่ตัวบอลเลย
ปึ๊บทีมแรกหมุนมาขอบคุณที่หมุน
ไม่ต้องรอรอให้นานไปทารอนมาก่อนเลยไหม
เป็นเบคอนนะยังยังยัง
ยังยังยัง
โอ้ย เอช เค เอ
โอ้ฮ่องกงครับ
เอช เค เอ ครับ
เอช เคเอ
เอหนึ่งฮะ
ไปอยู่กลุ่ม A ครับ เอช เค เอ ครับจาก จี ซี เอส ครับ
เฮ้ยแต่ผมอยากอยู่กับ เอ ช เค อยู่นะ
จะไปอยู่ในการแข่งขันในกลุ่ม B ครับ
รู้ละอยากอยู่เอช เค ขอ ยู เอ มามามาขอ ยู เอ
มาเดี๋ยวมาหมุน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 
ขอยูเอ อย่าพึ่งนะเพื่อน
มาแล้วครับทีมแรกที่จะไปอยู่ในกลุ่ม B ครับ นั่นก็คือ B เบกเปล่า
เฮ้ย
วี ซี เอฟอื้อหือ
บาเลเซีย
บาเลเซียโอ้แข่งเจ็บ
มาไว เพิ่งแข่งเสร็จ
เพิ่งแข่งเสร็จนะครับ
จบ
<laughs> เพิ่งแข่งเสร็จมาเลย
ใช่ครับทีมจาก wildcard ครับบาเลเซียสปอร์ตครับ
โหทีมแรก วีหนึ่ง
เข้ารอบมาด้วยการแข่งขัน wildcard ครับอยู่เป็นทีมแรกของกลุ่ม B ครับ
ครับผม
มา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  ที่จริงอยากให้แบบออกไปไวนะ จะได้แบบ
มาเป็นอยู่กลุ่ม A นะทีมนี้
ไม่ต้องลุ้นเยอะ
ใช่ครับกลุ่ม A
ไฮด้า
B Esport X Hydra
E-Sport X Hydra
อยู่กลุ่ม A ครับ นะ
แล้ว
B Esport X Hydra ครับ
คือถ้า
เอาละ
หรือว่าหรือว่าเขาหมายถึงว่าถ้าสมมติทีม
ยังมีโอกาส
ถ้าสมมติหยิบ
ที่จะเป็น
อาร์ พี แอล ซ้ำคือจะไปกรุ๊ป B หรือเปล่าวะ
สามอาร์ พี แอลอยู่
แต่อย่าดีกว่า
แต่กระจายกระจายอยู่นะ
เพราะว่ามันสามได้เพราะว่ามันมี wildcard ไงเออเพราะ wildcard จะไม่นับ
ใช่ พอเรามี
เอช จี พี
โอ้
จี พี
ไซกับแฟนทอมครับอยู่ในกลุ่ม
เชี่ยรอบนี้รอบนี้คือแชมป์ไม่อยู่ด้วยกันวะ รอบนี้รอบนี้แชมป์ไม่อยู่ด้วยกันแฮะ
บีเริ่มบันเทิง บีเริ่มบันเทิง
นึกว่า เอช จี พี จะแบบรอไปอยู่กรุ๊ป
เริ่มเลย
A ตึงๆอะไรเงี้ยนึกว่าแบบ
เอาละ
หรือว่ารอบนี้จะไม่มีกรุ๊ปอัปเดตจะเป็นตึงทั้งสอง
เอยังไม่ออกแนวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเท่าไหร่
มีสิทธิ์ที่จะเป็นตึงสองสายเนี่ย
นะครับ ทีมที่สามครับ จะไปอยู่กลุ่มไหนเอ่ยเป็นไบเกอร์อ่าเป็นโบรอีสปอร์ตครับไม่ใช่ไบเกอร์
บี อาร์โอ
ใช่โบรโบร
แหละเป็นโบรอีสปอร์ต นะโบรอีสปอร์ตครับจาก จี ซี เอสครับอยู่กลุ่ม
จี ซี เอส
A ครับผม
อ่าตอนนี้ จี ซี เอส อ่ะอยู่กลุ่ม A สองทีมแล้วนะ
บอกยู เอ
ใช่
ถ้าเกิดว่าจับเข้าไปสู่กลุ่ม A
หรือว่าจะได้อยู่กับทะเอ้ยหรือได้อยู่กับ เอส จี พี วะไม่ได้เจอกันนานวะ เอส จี พี
จากโซนเดียวกันนะ
หรือว่าต้องวัดกับ เอส จี พี หน่อยวะ
ตึง
จ้าเอ๋
นี่ปึ๊บ
นี่ปั๊บ
โอ้มา
เชื่อหมาช้ามาไม่ทำไมเวลาจับเวลาจับสายที
โอ้ยยังไม่มี
ไม่เด้งไม่เด้งอันนี้ตัวแทนจาก
ไรทีมมันชอบ คือแบบทางเรามันชอบมาช้าๆแบบมาแบบ
เอส แอล นะครับ
อินโดนีเซียตอนนี้เนี่ย
โผล่มาตอนท้ายๆไม่ไม่
บีดูไม่แบบ บีบางอ่ะบีบาง
ไม่ค่อยจะเห็นว่าแบบโผล่มาเร็วๆแบบโผล่มาแรกๆชอบโผล่มาท้ายๆตลอด
อ่าบียังบางอยู่
จัดไปครับทีมที่สี่ครับผม
เน้นเน้นให้ลุ้น
เสียแต่เน้นๆแล้วนะเดี๋ยวนี้
อ่าจะเน้นละ
อ่าแต่หัวหัวมาแล้วอึ๊บฮึบ
ก็คือ
วี Gaming
วี Gaming ครับ
โอ้วีเกมมิ่ง
อยู่กรุ๊ป A
Gaming อยู่กรุ๊ป A
ครับ ตัวแทนจากทางไอ้นั่นฟาริสครับเวียดนามฮะ
ตอนนี้ตอนนี้กรุ๊ป A นี่ ตึงอยู่นะตอนนี้กรุ๊ป A
เท่ากับว่าจะไม่มีเด้งแล้วนะสำหรับเวียดนามไม่มีเด้งละอ่า
กรุ๊ปกรุ๊ป A ตอนนี้ที่ดูคือตึงกว่า
มันจะสับฟันปลากันละ
โอ้ตอนนี้ A เริ่มอุ้ยแล้วอุ้ย
ยังไงโผล่ไหม
อุ้ยวาว
อุ้ยอุ้ยบาเลนเอ้ยวีเกมมิ่งอยู่บน
จะเป็น B หรือเปล่า
แฟดวูฟ
แฟตวูฟครับตัวแทนจาก
แฟตวูฟ
จี ซี เอส ครับ
โอ้ยมันก็ไม่เด้งอ่ะไม่เด้งละ
แฟดวูฟ
ไม่เด้งครับ
อ่า
แฟดวูฟมานี่
เป็นจี
มันลงพอดีอ่ะ
ซี เอส ใช่ลงพอดีเลย
บีก็ตึงอยู่บีก็เริ่มตึงแล้ว
อยู่กรุ๊ป B ครับ
แต่ตอนเนี้ยน่ะทารอนกับเบคอนไทม์ยังไม่ออก
ไม่ออกสักทีไอ้เชี่ย
ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นกรุ๊ป B ที่เป็นทารอน
ทำไมมันมาแล้วมันชอบออกช้าตลอดเลยวะคือแบบ
ภาคและเจอกับบาเลนเซียได้
ขออย่าไปกองกันได้ไหม
อ่าขอขออย่าให้เป็นอย่างที่ผมพูด
ขออย่าไปกองกันกรุ๊ป B อ่ะเออไม่ต้องพูด
แค่นั้น
ไม่ต้องพูด
พูดพูดไปแล้วด้วย
หยุดเลย
อ่า
ไม่ต้องพูด
สรุปมาทีมไทยสรุปอยู่ทีมไทยไม่ต้องลุ้นเลยนะ
แค่บอกว่ามันมีโอกาสเฉย
เออโอเค ก็เปี้ยอยู่นะ ตึกเปี้ยตึกเปี้ย
เขาไม่จับเขาไม่จับให้หมดก่อนด้วยนะเขาอธิบายก่อน
อย่าไปกองกันบีนะ
<laughs> ว่ามีทีมอะไร
ถ้าถ้ากองนี่บี
เหลือเหลืออีกสี่ทีมพี่
บันเทิงแหละ
ครับมันมีโอกาสกองครับคุณดูเพราะว่า
อีกสี่ทีม
wildcard ไม่นับเป็นทีมในโซนนั้นนะครับ
ใช่ฮะ ตอนนี้ อาร์ พี แอล หนึ่งกับสองยังไม่ออกนะ
มาเนี่ย อาร์ พี แอล ออกไป
ยังไง
ถ้าออกหนึ่งอ่ะออกหนึ่งปุ๊บแยกเลย
จบให้มันออกเนี่ยจบไป ไปทารอนไป
ปั๊บทา
โอ้โห
ไม่ออก
ยังไงเนี่ย
ไอ้ยา
ทีมสุดท้ายมั้งเนี่ยไอ้เชี่ยผมดูส่งแล้วเอ้ย เหลือแค่สามหนึ่งในสามเว้ย
ย้อนเวลาได้ไหมย้อนเวลาไปแต่ไม่พูด
อยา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 
คนลุกอ่ะ
อ๋อพี่วินกลัวกลัวว่าไทยจะอยู่ด้วยกันเชี่ย
เฮ้ยไอ้ขึ้นมาจีจีไลท์จีจีไลท์
มีสิทธิ์นะเนี่ย
จีจีไลท์ขอร้อง
จีจีไลท์จีจีไลท์
พี่
จีจีจี
จีจีไลท์
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยบอกเลยว่าบีโคตร
จีจี
เชี่ยได้อยู่บีได้อยู่
บันเทิง
จี
กับบาเลนเซียว่ะ
จีจีไลท์จีจีไลท์
จีไล
ได้อยู่กับน้องชุยอ่ะ
ไอ้ดมไม่จริงนะ ไม่จริงนะ
เชี่ย
เฮ้ยจีจีไลท์
อย่าบอกนะว่าเบคอนจะมาอยู่ด้วยกัน <laughs> เชี่ยถ้าเบคอนอยู่ด้วยกันนี่คือคือสายบีนี่คือสยองนะผมบอกเลยผมบอกเลยว่าสายบีนี่สยองจริงนะถ้าเบคอนอยู่ด้วยอ่ะ
ใคร
แต่แต่คือถ้าเบคอนอยู่ A A ก็คือ A ก็คือตึงแบบตอนนี้คือคือเบคอนอยู่ตรงไหนนี่คือแบบโอ้โห สยองสองทิศ
เอ๊ะ เขาบอกว่า
อ่า
จะไปอยู่ข้างบนอัตโนมัติครับเพราะว่าทางข้างล่างมันมีสองทีมไทยแล้วแต่
เฮ้ยแต่ไว
แต่ตามกติกา wildcard ไม่นับนี่
wildcard เขาไม่รับไม่
ไม่นับเป็น region ไม่เหรอ
อ่ะถ้าถ้าเป็นงั้นเด้งมันก็ดี
แต่มันก็ดี
เออ
แต่มันก็ดี
อ่ะจีจีไล
อาจจะจับได้พอดี
เขาจะเด้งแต่เมื่อกี้ประกาศแล้วมันจะเด้ง
คือไงอ่ะ
จะอยู่ B
We join the group A.
เอ๊ะแต่ประกาศบอกเอ๊ะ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 
อ่ะอ่ะถ้าอ้างอิงตามนี้ก็ตามนี้นะ
แต่ก็ดีนะอย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยนนะ
So Mister Lee will draw the final draw for the group A.
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเลื่อนให้ก็ดีถ้าเลื่อนให้ก็ดี
ก็คือแปลว่าแปลว่าสมมติคือเมื่อกี้เราอยู่สามทีมเป็นทีมไทยสองแล้วก็
ดีนะ
เหลือเวียดนามหนึ่งก็คือถ้าสมมติจั่วได้ทีมไทย
ข้อมูลมาคือ wildcard
ก็จั่วได้ทีมไหนสุดท้ายทีมไทยก็ห้ามอยู่ด้วยกันอยู่ดี
region นั้น
เพราะมันห้ามทีมเดิมซ้ำใช่ปะ
เออมันจะ
ที่เขาหมายถึง
มันจะสามารถซ้ำได้เท่ากับว่าตอนแรกถ้าถ้าอ้างอิงข้อมูลที่เรามีอ่ะ
เออ
คือจะมีแค่ อาร์ พี แอล ซึ่งมาจากทารอนทีมเดียวเออแต่เขาดันนับบาเลนเซียไปด้วยเออมันก็เลยทำให้
เกือบสยองนะผมบอกเลยกรุ๊ปบีเมื่อกี้ถ้าได้เบคอนมาด้วย
พูดไปเมื่อกี้
ไทยสามอะไทยสามสยองขวัญอะ
อ่า
ถ้าไทยสามมันสยองอยู่นะผมบอกเลย
เกินสองทีมใน
คือมันแบบตัดตัดออกสองทีมแล้วคือแบบ
นี่
ตึงตึงอยู่อะ
แต่อย่าเปลี่ยนนะ
เออ
แต่อย่าเปลี่ยนนะ
เออดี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 
อันนี้ต้องบอกคนดูก่อนว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเราเราเราได้รับมาแบบนั้นเรารับ
ใช่
brief มาแบบนั้น
เราได้รับบีฟมาแบบนั้น
ใช่
แต่ว่าในเรายึดตามหน้างาน
อืม
เรายึดตามหน้าจอเรายึด
แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมมองว่า
กูรอด
สาย A นี่น่าจะ
ไม่รู้
สาย A นี่คือใครตกนี่ก็คือซวยหมดเลยเนี่ย
ตามข้อมูลแรกนี่
สาย A นี่คือแบบ
สยองกึ่ม
ตึงหมดเลย
ขึ้นมาก่อนด้วยอ่ะ
ไม่งั้นจะโดนแน่
สาย A น่าน่าจะตึงกว่าสายของผมนะ สาย A น่าตึงกว่าสาย B ตอนนี้ สาย A จะแบบมีโอกาสตกได้เยอะละมีแบบต้องเรียกว่ามีโอกาสตกได้ทุกทีมอะถ้าทีมไหนพลาด
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วคือแบบใครแพ้ก็คือได้ศูนย์แต้ม ใครชนะได้หนึ่งแต้มอะคือแบบมันศูนย์กับหนึ่งอะมันมีแค่ศูนย์กับหนึ่ง
เออ
มันมันมี จี ดี แหละ มันมีไอไอ จี ดี นิดนึง
โอเค ก็ได้จับสายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะปกติมันจะเป็นโบสองอันนี้เป็นอันนี้เป็นโบสามเลย ปกติเล่นสองเกมนี้เล่นสามเกม
นะครับ
ใช่ไหม
มีคนบอกแค่
เท่าที่ผมจำได้ผมจำได้มันเป็นสองเกม
รอดรอดรอดเว้ย
อาจจะเพราะอาจจะเพราะทีมมันมีแค่สิบสองทีมมั้ง มันเลยแบบโบสามจบจบวัดวัดอะ
อยู่ดีก็โป้ง
ใครพลาดแพ้นี่สยองจริง
อ่าเท่ากับว่า
โอ้ย
เนี่ยโอ้ยอยู่ข้างล่างนี่
จบละแต่จริงๆก็อย่างที่บอกที่นักพากย์ก็พูดเมื่อกี้คือผมว่าผมว่ามันมันไม่เชิงว่าว่าเป็น
อาจ
group of death ขนาดนั้นนะกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B กรุ๊ป A คือมัน
มาหนักๆเลยแล้วก็
มันตึงอะแต่ผมว่ามันไม่ถึงขั้น group of death นะไม่น่าไม่น่าไม่น่าเรียกได้ว่า group of death
เพราะฉะนั้น
แต่คือตึงตึงอยู่
โอ้ย
ตึงจัดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ
กรุ๊ปผมก็แบบจะ
ก็โอ้จริงๆนะ
ลองลงมาหน่อย
ก็โอ้อยู่นะ
โอ้ยเลยโอ้ยเลย
เออก็โอ้อยู่นะ
แต่ก็ต้องห้ามพลาดเหมือนกันคือแม่งโบโบสามนี่คือพลาดพลาดพลาดไม่ได้ต้องห้ามพลาด
แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับก็ต้องเล่นกันให้เต็มที่แหละนะครับสำหรับทั้งสอง กลุ่มนะครับแล้วก็คัดเอาสี่ทีมที่ดีที่สุดถึงแต่ละกลุ่มนะครับไปแข่งขันกันต่อนะครับในรอบ
เพราะคัดออกสอง
quarter final ครับ
กรุ๊ป A
เจอ เอส จี พีเว้ยไม่ได้เจอนานเชี่ย
กลุ่ม A ก็จะมีตัวของฮ่องกงเอจูครับมีอีสปอร์ตไฮด้าครับโบอีสปอร์ตครับ
เอส จีพีเพื่อนรัก <laughs> ใช่บอก
วี จี เอ็มนะครับทีมฮอสเกมมิ่งแล้วก็เป็นไทม์
บอกอุตส่าห์อยากเจอเอช เคเอ ซะหน่อยไม่ได้เจอเอชเค เอ เจอ เอสจี
ส่วนกลุ่ม B ครับมีมาเลเซียสปอร์ตครับเซคันแบงคอกมหาเทวา
พีแทนไม่เป็นไรได้เหมือนกันอยากอยากเจอ เอส จีพีเหมือนกันลืมไปเลยว่าแบบ
นะครับแฟลชวูฟ
เชี่ย
ทารอน
ลืมไปได้ไงว่าทีมนี้
อีสปอร์ตแล้วก็จีจีไนครับ
เออแต่จี
ทีมแบบ
ซี เอส อ่ะ
ทีมที่เจอกันมา
ในกลุ่ม A จะมีสามทีมนะ
บ่อยๆ
นั่นแหละ
ทีมเนี้ย
เขาเราไม่รู้เรายึดตามหน้าจอ
เขาว่าไงก็ว่างั้นอ่ะพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นอ่ะ
ใช่ เออเพราะเพราะตอนแรกเราเห็นแล้วเออว่า
จบแล้วครับ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ
จี ซี เอสมีสามทีมแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ
ฝากเชียร์พวกผมใน เอ ซี ด้วยครับ
น่าจะเป็นอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้ได้ในชุดแรก
จะทำให้เต็มที่
ใช่
เออก็เลยแบบเหวอเลยคราวนี้
พี่
Wait a minute. Who are you?
นี้จาก A เป็นโอย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
B เป็นบันเทิงนะฮะ
เมื่อกี้ผมกำลังบอกว่าจบแล้ว
มีที่หนึ่งฮะ
ผมเปิดกลับมาอีกทีผมเข้าไปอ่านไลน์
ของแต่ละ region อยู่
ผมกลับเข้ามาอีกที
สองทีมด้วยกัน
ใช่แล้วเอาจริงบอกคนดูก่อนว่า
ทีมสุดท้ายมันแปลกๆหรือเปล่า
ตามที่เรารับบีฟเนี่ยคือทีมที่มาจาก wildcard เนี่ยมันจะไม่นับใช่
เขาไม่นับ
ที
ก็ถึงบอกไงว่ามันแปลกๆแต่อย่าอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนนะเอาสรุปเอา
ทีมสุดท้ายมันมาจากไหนเว้ย เหมือน เหมือนทีมสุดท้ายมันจะสยองสยองยังไงไม่รู้
แสดงว่าพลาดกันตั้งแต่การสื่อสารตอนแรกอะฝั่งนู้นอะ
ใช่ครับ
<laughs> ไอ้ทีมสุดท้ายมันมายังไงวะ
บันเทิง
บันเทิง
ไอ้รูปหมูนี่มันมาไงวะ
นี่ไงบอกว่าอย่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแน่เนี่ยคุณบอกว่าตีมือแตกแล้วคุณได้ตีแล้วคุณบินไปตีที่เวียดนาม
<laughs> กำลังบอกเลยว่าแบบ ดีละ
เออ
เออ
ที่แบบว่าเบคอนอยู่ฝั่งกรุ๊ป A
มันก็ นั่นแหละถ้าจะเปลี่ยนอ่ะอ่าโอเคถ้ามันผิดพลาดหรืออะไรก็ควรจะมาบอกก่อน
ก็บอกหน่อย เออ
เออ
<laughs> มันมาคือแบบ
ไม่รู้เงียบไปแล้วอ่ะเออแล้วรอเขาคุย
กดกลับมาอีกที ทำไมมัน
เพราะถ้าตาม
รออะไรก่อน
มันซิกแซกเหรอ
ตามหลักตามตามจังหวะก็คือทีมจะก็จับไปก่อนถูกปะเออก็ตามตามหลักถ้า
เบคอนซิกแซกหรือจี จี Live ซิกแซกวะ
ใช่
เกิดว่ายึดตามที่ wildcard ไม่นับมันก็จะอย่างนี้แหละ
ก็คือแบบเราก็นั่นแหละตามที่ผมพูดตอนแรก
เออ นะครับ
<laughs>
มาเลเซียเนี่ยนับจาก wildcard
อืมก็คือเป็น wildcard wildcard ไม่นับเป็นไม่นับ
แต่จะไม่ถูกนับอยู่ใน region อาร์ พี แอล
ไม่นับว่ามาจาก region เดียวกันแต่นับเป็น wildcard
เขาจะ ไม่ไม่ไม่มีการทำอะไรใหม่เอาง่าย
อ่า
มันเป็นตามที่เราคุยกัน
เห็นสายแล้วมันสยองจริงนะผมบอกเลย
This is the battlefield of
<laughs>
บ้างก็ คือเป็นตามที่เราบอกแหละ
Valencia C F
เห็นเห็นสายแล้วมันดูสยองอยู่นะ
นะครับว่า ตาม ทีมงานบ้านเนี่ย
from A O G, Mahadewa from A S L,
ตามเอกสารทีมงานนะ บอกว่าทีมที่มาจาก wildcard เนี่ยจะไม่ถูกนับ
Flash from G C S, Talon representing the twenty twenty-three group stage
อยู่ใน region ใดๆขันอย่างเป็นทางการ ครับ ในรอบใน
ครับผม
on the thirtieth of November.
การแข่งขันรอบ group stage ครับ
อ่ะนั่นแหละฮะสุดท้ายก็เป็นไปตามที่เรากล่าวไว้อาจจะใช้ว่าเราผมแล้วกัน
ตามนี้
สุดท้ายก็สยองนี่หว่าสุดท้ายมันก็สยอง
อ่าแล้ว นะจะเป็น B บันเทิงทารอนเบคอนไทม์อยู่ด้วยกัน
แล้วประเด็นเลยคือเอส
<laughs>
จี พี อยู่ในนั้นด้วยนะ
อารอนเบคอนมีเสียเว้ย
เอาแค่สี่
มาดิ
โอ้โหและบาเลเซีย
สามทีม ต้องเอาต้องเข้าให้หมดนะอย่างเงี้ยต้องเข้าให้หมดนะ
ทีมที่แบบ งงสุดคือบาเลเซีย
เออตัวลากันไปก่อน
บายบายกันอีกรอบครับผม รอบเมื่อกี้รอบเมื่อกี้มันเหมือนมีการผิดพลาดทางเทคนิค นึกว่าจบแล้ว <laughs> อยู่ดีโดนซิกแซก <laughs> รอบนี้จบจริงๆรอบนี้จบจริงๆแล้ว นี่ก็สายที่ได้ก็คือ ตึงจริง ดูทรงแล้วคือตึงตึงมาก ฝากเชียร์ด้วยนะครับ <laughs> ฝากเชียร์ใน เอ ซี ด้วยครับ ก็จะไม่ตกรอบแรกให้ได้ ต้องไปรอบเพย์ออฟต้องไปรอบเพย์ออฟให้ได้ อย่างน้อยคือต้องไปเพย์ออฟให้ได้ ไม่ต้องเอาเพย์ออฟหรอก เราต้องไปแชมป์ให้ได้ <coughs> ถึงสายตึงแต่เราต้องไปให้ได้ แค่นั้นแหละ เจอกันที่เวียดนามครับผม